สวัสดีครับนะครับผมกันอีซูซุครับตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับบริษัทอยุธยาอีซูซุเซลจำกัดนะครับสาขาเสนานะครับแต่ว่านะครับบริษัทอยุธยาอีซูซุเซลนะครับเรามีทั้งหมดนะฮะสองที่ด้วยกันนะครับ สำนักงานใหญ่นะฮะอยู่ที่นะครับด่านบางปะอินนะครับแล้วก็ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นสาขาเสนานะครับและมีบริษัทในเครืออีกหนึ่งบริษัทครับกับบริษัทอีซูซุอึ้งวนไตสุพรรณจำกัดครับ มีทั้งหมดห้าที่ด้วยกันสำนักงานใหญ่อยู่อำเภอเมืองครับนะฮะแล้วก็มีสาขานะครับอีกสี่สาขาสองพี่น้องสามชุกด่านช้างและอู่ทองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยครับ
เมื่อวานเท่ากับไม่ได้เรื่องอะไรเลยฮะ
ก็ได้เรื่องมันไลฟ์ของแต่ละวันเนี่ย
เมื่อวานดูได้เหรอ
เมื่อวานของเมื่อวานก็ดูได้ ห้องมาก็ไลฟ์
อ่าตามมาเลยนะครับสวัสดีครับทั้งสอง
สวัสดีครับ
ครับนะครับ
ท่านครับสวัสดีครับนี่คือคุณพีทและคุณหนุ่ยนะฮะ
ครับ
อ่ามาแล้วนะครับตอนนี้เขามารอกันเราแล้วนะฮะโอ้โหเป็นไงบ้างครับเดินทางมาเหนื่อยไหม
เจอเราทุกวันแน่นอนนะครับ
เออ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเลยนะ
แต่
นะครับ
เพื่อเพื่อนๆเราชิวแล้วครับเพราะต้องเจอเราทุกวันอยู่แล้วครับ
เจอทุกวันเลย
อ่าใช่ไลฟ์แล้วไลฟ์สดต้องเจอเราทุกวันอยู่แล้วครับก็ผมพีทนะครับนี่ครับนุ้ยแนะนำตัวอีกทีเป็น
ครับ เนี่ยมีใหม่แล้ว
ฮะ
ใหม่อยู่เนี่ย
เอามาอยู่นี่
มีไหมมีไหม
เล่นมุกด้วย
เดี๋ยวอย่าลืมครับใครที่กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะครับคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะฮะเสื้อนะครับจากคุณหนุ่ยไม่เป็นไรผมผมเสียงดังได้
ครับ
เสื้อคุณหนุ่ยนะฮะและคุณพีทนะครับสองรางวัลนะฮะแล้วก็มีแหวนทองอีกนะครับอีกใครที่อยากจะได้ของรางวัลตามนี้ผมบอกเลยว่าให้กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะครับผมบอกครับว่าวันนี้
ครับผม
หลังจากที่ครั้งที่แล้วเป็นไงฮะ
เมื่อวานก็หลังจากครั้งที่แล้วเราก็ไปทำการจูนลอง test ทางเรียบนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะ มาลองในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ
มา อืม
อืม
เราจะ
ดิฟ
drift โดยการให้หนุ่ยจูนยังไงบ้างนะที่หนุ่ยจูนเพิ่มอ่ะ
ใช่ จูนเพิ่มจาก step หนึ่ง stage หนึ่งอ่ะเป็น step สองอีกทีหนึ่งก็เหมือนเราเพิ่มแรงม้า
อ่ะ ครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นมา
สูงสุดของกล่องใบเนี้ยครับของเต็มที่ก็คือเป็นหมวดสองครับ
อืม โหมดสองคือเมื่อวานจะเป็นโหมดแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อวันนี้โหมดสอง
ใช่ครับจะมีฟันขึ้นมาหน่อยเองครับแต่จริงๆว่าไม่มีก็ได้ครับแต่นี่เราเหมือนเข็นมาเพื่อการ
อ่า
drift เต็มที่ครับ
อ
ครับถ้าเราวิ่ง
ืม
บนท้องถนนจริงๆก็ไม่มีครับ
แล้วเห็นว่ามีทำการ
เราจูนได้
modify เครื่อง
อ่า
modify หรือว่าเป็นเป็นเป็นแบบการปรับจูนปรับจูนนี่เป็นของ
ปรับจูนเครื่องยนต์อย่างเดียวกล่อง
กล่องกล่องเป็นเป็นกล่อง
ใช่เดี๋ยว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แนะนำในรถ
เครื่องยนต์โดยไม่ยุ่งเลยครับ
ได้
อืมกล่องกล่องของอะไรเอ่ยมีทีมงานขออนุญาตหยิบให้ดูหน่อยได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวพาเดินรอบคันก็ได้เดี๋ยว
อี ซี ยู
อ่าขอดูหน่อยฮะ
เดี๋ยวเราเอาหยิบกล่องมาดูกล่อง
นี่คือรถคันนี้เลย
คันนี้เลยครับ
คันนี้เลยนะฮะ
ใช่
อ่าเป็นกล่องตัวนี้นะครับ
อันนี้ครับ
ซึ่งเดี๋ยวมีข่าวดีด้วยนะครับผมจะบอกว่าเดี๋ยวมีข่าวดีนะฮะ นะฮะมีข่าวดีสำหรับใครที่อยากจะได้กล่องอันนี้นะครับกล่องตัวนี้นะฮะเป็น Ultra Boost ของ อี ซี ยู Shop นะฮะ ใครที่อยากจะได้เตรียมฟังข่าวดีนะฮะเอาไว้สำหรับคลิปเรานะครับโอเคตัวนี้มีสอง step ที่คุณหนุ่ยตั้งเอาไว้
ใช่ครับแล้วก็สามารถปิดได้ปิดก็คือเหมือนไม่มีกล่องตัวนี้เลย
ปิดก็คือเหมือนว่าเป็นโหมดรถบ้านทั่วไปโหมดรถโชว์รูมอะไรอย่างนี้
เพียงแค่ โหมดรถบ้าน standard เหมือนโรงงานนะครับออกจากโรงงานก็คือเหมือน standard ทุกอย่าง ครับเพียง
อ๋อแต่ทั้งๆที่ยังใส่กล่องอยู่แต่ก็คือปิดมันได้นะครับแต่ถ้าวันไหนที่อยากจะอยากจะเพิ่มความสนุกในการขับขี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับมีโหมด ใช่เราเปลี่ยนโหมดได้เลยครับใช่ครับ
เปลี่ยนโหมดได้เลย
เท่าที่
ใช้มือถือเปลี่ยนโหมดก็ได้หรือว่าใช้มือเราก็ได้ครับมีรีโมทเปลี่ยนอยู่
ครับ อืม โหมดตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ยังไงครับคุณพิษ
ก็เท่าที่ผมเล่นมันมีฟังก์ชันพิเศษนะ
มีเยอะ
มือถือมือถือ
จูนในมือถือก็ได้
อ่าโหลดใส่มือถือได้เป็น
จู
ใช่ครับ
แอปอ่า
นในมือถือได้ด้วย
ใช่ครับ
อ่าเหมือนเกมเลย
ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ล้ำขนาดนี้แล้ว
ครับ
ล้ำ
คือไม่ต้องไม่ต้องไปเข้าอู่ที่จูนแล้วหรือเราตามตั้งเองตาม
ใช่
step เราหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับเราสามารถแบบไม่อยากมีฟันเราสามารถจูนผ่านมือถือเราได้ได้เลยครับ
อื
อืม
เชื่อมต่อบลูทูธจูนได้เลยครับ
ม เชื่อมต่อบลูทูธจูนได้เลยโอเคเอาเป็นว่านะครับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าไอเรียกว่าพลานุภาพของไอ้กล่องนี้ดีกว่านะครับว่ามันเป็นแบบไหน
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะไปดูนะครับมีคลิปนะฮะมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ รถ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Isuzu Blue Power นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบ อ่าระหว่างจูนกล่องกับไม่จูนกล่องมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็กล่องมันเพิ่มประสิทธิภาพอะไรเพิ่มบ้างครับ เดี๋ยวจะให้พี่หนุ่ยอธิบายนะครับ
ครับก็อันนี้เรามาทดสอบกับเครื่องยนต์เดิม standard ทุกอย่างก็คือไม่ได้จูนกล่องลองกันดูก่อนว่า feel มันประมาณไหน ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบว่าจูนแล้วโหมดหนึ่งแรงขึ้นกว่าเดิมแค่ไหนโหมดสองแรงขึ้นต่างกว่าโหมดหนึ่งแค่ไหนเดี๋ยวเราจะทดสอบกันให้ดูครับ
ก็นี่เดี๋ยวเราจะให้หนุ่ยเนี่ยจูนสดๆเลย เดี๋ยวผมก็รับหน้าที่เป็นคน
ใช่ใช่ ครับ
test เดี๋ยวหนุ่ยลองจูนดูเลยครับ
อ่า ครับ อันนี้ก็คือ standard ก่อน
standard standard ก็เดี๋ยวผมก็ลองเหยียบดูคร่าวๆก่อนนะครับ เราก็ อยู่ที่เกียร์สี่สมมติแปดสิบเราจะแตะไปร้อย มันก็นืดๆปกติ แต่ก็แรงนะครับ ถือว่าแรงกว่า หนึ่งจุดเก้า gen ที่แล้วที่ผมเคยขับนะครับ gen สองเนี่ยมันก็จะตืดกว่า ครับ ไหนลองเปิด
นี้เดี๋ยวเราจะมาจูนหมวดหนึ่งหมวดหนึ่งก็คือ ตีว่าเพิ่มจาก standard ขึ้นมาประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์งั้นผมอยู่
อ่าครับ เดี๋ยวลอง
เรารอจูนก่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับว่า เอ่ออยากติดตั้งกล่องก็ ถามในคอมเมนต์ได้หรือว่าทักไปทางเฟซของหนุ่ยได้เลยนะครับหนุ่ยสุพรรณนะครับ ก็จะ เข้าไปคุยรายละเอียดเพราะว่ามันมีหลาย step อะครับ เพื่อนหนุ่ยจูจูนก่อน
อ้าวอันนี้ก็จะเป็นหมวดหนึ่งครับ
ครับก็ เราจะลองที่เมื่อกี้ที่ความรู้สึกผมนะผมจะลองที่เกียร์สี่ความเร็วแปดสิบแล้วขึ้นไปแตะเหยียบไปถึงร้อยครับว่ามันแตกต่างกันไหม โอ้ คนละเรื่องครับความรู้สึกคือดึงเสียงก็เปลี่ยนนะครับถ้ากล้องจับความจับเสียงได้คือเสียงจะมาเลยครับ torque มาเต็มเลยครับ
ก็คือฟันก็จะไม่มีด้วยนะ
ใช่
หมวดหนึ่งก็คือเราสามารถแบบ ไร้ฟันไม่มีฟันแต่ลดแรงจาก
ใช่
standard ขึ้นมา
คือคือนุ่ยคือแบบว่า
ไม่มีมลพิษอ่ะ
คือพูดง่ายๆความรู้สึกเมื่อกี้กับตอนนี้มันต่างกันตรงนี้คือดึงเลยหลังนี่
ง่าย อ๋อ
ติดเบาะเลยแบบ
ใช่
ดูดดูด
แล้วก็ถ้าเป็นหมวดสองเราก็จะจูนที่ว่าแรงจากหมวดหนึ่ง standard ขึ้นไปอีกประมาณถ้าเทียบจาก standard ก็คือประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ถ้าเทียบจากหมวดหนึ่งก็ประมาณต่างกันสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหมวดสองให้ดู
อืม ได้ครับ
อ่าอันนี้หมวดสองตารางจูนก็จะแตกต่างกันเลยน้ำมันค่าน้ำมันค่าแรงดันก็เยอะกว่าเดิม อันนี้พี่ก็ลองดูเลยว่ามันแตกต่างกับหมวดหนึ่งเมื่อกี้มากกันน้อยแค่ไหน
เราลองแค่เราลองแปะไปถึงแปดสิบไปถึงร้อยดูก่อน โอ้โห จะจะเอาแค่ร้อยจะแตะหน่อยไปร้อยกว่าเลย <laughs> แรง
ใช่
แรงต่างกันแต่อันนี้ก็จะเป็น step แบบว่าเต็มที่เลยควันก็จะดันหน่อย
ที่มันก็จะมีหน่อยหรือว่าเราไม่อยากฟันเยอะมีแค่กำลังดีเราก็สามารถจูนได้ครับแล้วแต่ชอบได้เลย
อืม
ครับแต่เราก็จะมีหมวดให้เลือกอยู่แล้วหมวดหนึ่งก็คือแรงจากเดิมขึ้นมาจากโรงงานขึ้นมา
อืม ครับ
แต่ไม่มีฟันแต่หมวดสองจะแรงจากเดิมขึ้นมาจากโรงงานแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่มีฟัน นะ
อย่างนั้นเดี๋ยว พี่กับนุ้ยเราไปลองไอ้นี่กันดีกว่า ลองแบบให้เห็นชัดๆเลยจับเวลาศูนย์ถึงร้อย
อ่าใช่
ทั้งสามโหมดว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไป
อ่าครับ
ลองเลยครับ
นี่ครับเราก็ลองขับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปที่เพิ่งชมไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับว่าพลานุภาพเป็นตัวเนี้ยมันไม่ธรรมดาจริงๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่เราทดสอบขับเนี่ยมันจะมีทั้งสอง step นะครับ มีแบบธรรมดาแล้วก็มีควันนิดนึง แต่จริงๆเราก็จะให้เลือกใช้จริงๆกล่องเนี่ยมันเป็นตัวเลือกให้เรารู้สึกว่าขับดีขึ้นนะครับ
ใช่
ให้รถมีสมรรถนะที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ใช่
ขับสนุกขึ้น
ใช่ครับถ้าเราก็ช่วยในเรื่องประหยัดน้ำมันได้ด้วย
ใช่
ได้ครับ
โดยที่ไม่มีไม่มีผลเสียกับเครื่องยนต์เราเลยใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วถ้าสนใจรถแบบนี้ ถ้าผมสนใจรถแบบนี้
ครับ
มันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
ได้ครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ มาเลยเต้จัดให้ by อีซูเสนานะครับ วันนี้ผมจะมา บอกโปรโมชั่นของ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส สีขาวคันนี้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ โปรโมชั่นตอนนี้ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ จองภายในวันนี้ถึง สิบสอง เมษายนได้ทอง ลุ้นรับทองถึง สิบสี่ รางวัลเลยนะครับผมผมพาไปดูรอบรถ นะครับ เชิญครับ อันนี้ฝากระโปรงแคปล่านะครับ ถ้าอยากได้ มาเลยเต้ยจัดให้นะครับ แม็กซิ่งขอบ สิบแปด นะครับ ถ้าอยากได้เป็นทรงแบบนี้ โทรหาผมมาเลยเต้ยจัดให้นะครับ ด้านหลังนะครับ เชิญครับ ปีกท้ายนะครับหรือแก๊ปของอากานะ ถ้าอยากได้ตรงนี้ มาเลยเดี๋ยวเต้ยจัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ กันชนแบบแต่งซิ่งนะครับอยากได้แบบนี้ โทรหาผมมาเลยเดี๋ยวเต้ยจัดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับตัวนี้ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวนี้มีสองสีนะครับภายในจะเป็นแคปเปิดได้นะครับสีดำเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับรูปทรงดีไซน์สวยงามมากนะครับในตัวนี้เครื่องเล่นจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเป็นหก speed เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับ ฟังไม่ผิดครับตอนนี้ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน จองภายใน เดือนนี้ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับลุ้นทองถึง สิบสี่ รางวัลนะครับ ถ้าใครสนใจโทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด ห้า สอง หนึ่ง นะครับหรือในเพจ มาเลยเต้ยจัดให้บายอีซูเสนาขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นของที่ปรึกษาการขายพี่เต้ยจัดให้ไปนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่นะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คุณจะลุ้นรับนะเสื้อหนุ่ยเป๋อแล้วก็เสื้อคุณพีทแล้วยังมีทองคำให้ลุ้นอีกนะฮะแล้วก็อันนี้ผมบอกเลยครับว่านะฮะที่พี่เต้ยบอกมาฝากบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่จองรถนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ฮะคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำ สิบสี่ รางวัลเออจริงไหมฮะคุณเต้ย
ใช่ครับผม
สุดยอดนะครับอ่ะกลับมาสู่ในเรื่องของตัวรถกันบ้างครับ รถคันนี้ผมต้องบอกว่ารถคันนี้
ครับ
มีทำการ modify เรื่องเครื่องล่างหรือว่าทำการปรับเปลี่ยนช่วงล่างด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ก็คือรถคันนี้เราได้ปรับเปลี่ยนโช้คเป็นของ Explorer ซึ่งขอบอกว่า Explorer เนี่ยจริงๆเป็นโช้คที่สนับสนุนทีมแข่งเราอยู่แล้วอ่าและโช้ครุ่นนี้เพิ่งทำออกมาคือเราได้ทำการพัฒนาร่วมกัน
อ่า ครับ
ปรับแต่งข้างในเพื่อให้ใหม่กับรุ่นนี้
จูนจูนทำจูนโช้คด้วย
อ่าอ่าปรับโช้คข้างในใหม่อะไรเงี้ยครับก็คือจะช่วยในเรื่องของการที่เราขับเร็วขึ้น
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นของที่ปรึกษาการขายพี่เต้ยจัดให้ไปนะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่นะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คุณจะลุ้นรับนะเสื้อหนุ่ยเป๋อแล้วก็เสื้อคุณพีทแล้วยังมีทองคำให้ลุ้นอีกนะฮะแล้วก็อันนี้ผมบอกเลยครับว่านะฮะที่พี่เต้ยบอกมาฝากบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่จองรถนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ฮะคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำ สิบสี่ รางวัลเออจริงไหมฮะคุณเต้ย
ใช่ครับผม
สุดยอดนะครับอ่ะกลับมาสู่ในเรื่องของตัวรถกันบ้างครับ รถคันนี้ผมต้องบอกว่ารถคันนี้
ครับ
มีทำการ modify เรื่องเครื่องล่างหรือว่าทำการปรับเปลี่ยนช่วงล่างด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ก็คือรถคันนี้เราได้ปรับเปลี่ยนโช้คเป็นของ Explorer ซึ่งเขาบอกว่า Explorer เนี่ยจริงๆเป็นโช้คที่สนับสนุนทีมแข่งเราอยู่แล้วอ่าและโช้ครุ่นนี้เพิ่งทำออกมาคือเราได้ทำการพัฒนาร่วมกัน
อ่า ครับ
ปรับแต่งข้างในเพื่อให้ match กับรุ่นนี้
จูนจูนทำจูนโช้คด้วย
อ่าอ่าปรับโช้คข้างในใหม่อะไรเงี้ยครับก็คือจะช่วยในเรื่องของการที่เราขับเร็วขึ้นและไม่เกิดอาการร่อน
ครับ อ่า
อ่าแล้วเกิดอาการลงหลุมหรือลงคอสะพานรถก็จะอยู่หนึบใช่เพราะว่ารถคันนี้หนุ่ยได้ทำการอ่าจูนกล่อง
ใช่
ใช่จูนกล่อง
ทำเกี่ยวกับเครื่องมาแล้ว
จูนกล่องมาแล้วก็มีแรงม้า
เราก็ต้องเซ็ตช่วงล่างหาอีกทีหนึ่ง
ใช่คลัตช์ก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ
อ่
คือ step
ใช่
า
นี้คือเราทำมาเอาจริงๆก็คือเอามาโชว์ให้พวกพวกเอ่อลูกค้าได้ดูได้ชมกันว่าอ้าวทำแล้วมันประมาณนี้
ครับ เรียกว่าเป็นแนวทางแนวทางว่าทำอะไรบ้างดีกว่านะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วแล้วคันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมีไป ลอง drift เนี่ยแล้วก็คันนี้เราก็ใส่เฟืองท้ายเป็น limited เพื่อจะปั่น
อ่า
drift ด้วย
ครับ
คือพูดง่ายว่าเราทำ step มาเอาไว้ ขับแบบซิ่งได้เลย
โดยเฉพาะคือทางนี้เรียกว่าทางนี้เลยโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย ทางของเราก็คือจะเป็นแบบนี้เลยครับใช่คือโดยรวมแล้วที่เราทำออกมาตอนนี้มันก็คือ
อ๋อ
perfect แล้ว
ครับ
ก็คือถ้าลูกเกิดลูกค้าสนใจอะไรเงี้ยก็สอบถามเข้ามาได้ทางเพจ
อื
ของเรา
มทางเพจได้เลยนะฮะเพจ ISUZU SUPHAN ก็ได้นะครับ
ได้เลยครับ ใช่ครับเราจะมีทีมงานคอยตอบอยู่แล้ว ประสานงานกันหมดทั้งหนุ่ยทั้งผมครับผม
อืม แล้วก็จะบอกว่าเห็นว่าในคลิปเนี่ย คุณหนุ่ยเข้าไปนั่งด้วยเหรอ
เดี๋ยวตอนตอนที่เรากำลังจะไป drift เนี่ยเดี๋ยวจะเอาหนุ่ยหนุ่ยนั่งด้วย
อ่าอ่าอ่า หนุ่ยนั่งด้วย
ใช่ตอนที่เราจะไปอีทดสอบ drift กันเนี่ยเราจะเอาหนุ่ยไปนั่งสัมผัสบรรยากาศด้วยกัน
อ๋อโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะฮะว่าการดริฟต์รถนะฮะของคุณพีทและคุณหนุ่ยที่นั่งไปด้วยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับผม ครับแล้วตอนนี้เราก็จะไปทดสอบในการ drift กันนะครับพร้อมจะไปมันกันหรือยังครับ ไป ครับเพื่อนๆก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการขับแบบสไตล์ drift นะครับ เป็นไงบ้างหนุ่ย
ก็รู้สึกมันดีเปลี่ยนอีกแนวหนึ่งใช่รู้สึกสนุกดี
ก็เดี๋ยวเราขอเคลียร์สถานที่ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปพบกับผู้แนะนำการขายนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ กับออกซินนะครับ ไปดูว่าจะสนุกและมันเหมือนแบบนี้หรือเปล่าครับ ติดตามชมครับ ครับเพื่อนๆทางบ้านเป็นไงบ้างครับกับการชมคลิปที่ผมได้สาธิตการขับรูปแบบ เรียกว่า drift นะครับ ก็เท่าที่เห็นถ้าที่เห็นไปจะเห็นควันดำไม่ต้องตกใจนะครับ เราจูนเต็มที่ครับ แต่จริงๆถ้าใช้งานจริงๆจะไม่มีควันครับผม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราถามหนุ่ยเป็นไงบ้างนั่งกับเรา
ก็รู้สึก เปลี่ยนแนวจากรถ drag มาเป็นรถ drift มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งก็อยากจะลองอยู่เหมือนกันเดี๋ยวว่างๆว่าจะให้พีทสอนซะหน่อย
คือถ้าหนุ่ยพร้อมสละรถเราก็พร้อมสอน
<laughs> ขอสละรถกันเลยนะ
ใช่ครับจริงๆจริง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนแนวกันไงเดี๋ยวพีทไปลอง drag เดี๋ยวผมไปลอง drift อะไรเงี้ย
ใช่แล้วถ้าขับแดก
ใช่
รถหน้ายาวผมขับให้หน้าสั้นได้นะ
<laughs>
ยาวแค่ไหนผมขับให้ทู่ได้นะ ครับก็สำหรับการขับ drift ก็คือพูดง่ายๆคือมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ต้องหาพื้นที่โล่งๆหัดแล้วก็อย่างแรกก็คือทำรถก็ใส่เฟืองท้าย limited อย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวจะทำค่อยมาทำคลิปอธิบายอีกทีดีกว่านะครับครับผม
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว drift ผมบอกเลยว่าสนุกมากนะฮะสำหรับสำหรับทั้งสองคนนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็วันนี้นะก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณเต้ยจัดให้นะฮะที่ให้รายละเอียดสำหรับรถในรุ่นของ
นะครับ
Space Cab ตัว S นะครับ นะครับนะ ในรุ่นตัวต่อไปนะฮะจะเป็น Cab Four นะฮะสี่ประตูนะครับแต่ว่าก่อนที่จะนะฮะไปถึงเรื่องของตัวรถ Cab Four นะฮะสี่ประตู เรานะฮะจะมีการจับรางวัลนะฮะกติกาในการจับรางวัลง่ายง่ายมากๆครับสำหรับกติกาในการจับรางวัลนะฮะก็คือเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปที่เราดูอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับไม่ใช่แค่ทองนะฮะคุณจะได้รับเสื้อของคุณหนุ่ยเป๋อแล้วก็คุณพีทด้วยนะครับแล้วมีทองคำเป็นของเรียกว่าเป็นของ ชิ้นรางวัลชิ้นใหญ่ให้กับคุณด้วยนะครับใครที่ ดูอยู่ตอนนี้ให้กดไลค์กดแชร์รีบๆด่วนๆเลยนะครับกลับมาดูในเรื่องของตัวรถกันบ้างครับสำหรับเราพูดไปแล้วสำหรับในรุ่นของ Space Cab หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ดี ดี ไอ นะฮะตัว S เรามาดูในเรื่องของ Cab โฟร์ กันบ้างครับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ครับอันนี้มีที่ปรึกษาการขายครับอีกหนึ่งท่านที่จะมาให้คำนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปรึกษาดีๆนะฮะแล้วก็แนะนำตัวรถดีๆให้นะครับ
ครับผม
นะสวัสดีคุณตั้มด้วยครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ ผมตั้มอีสุนะครับ by อีสุเสนานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมนะครับ รถรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S สีขาวนะครับ ว่าตัวรถมีการตกแต่งอย่างไรบ้างนะครับ และมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันนะครับ รอบคัน ตัวนี้นะครับจะแต่งแนวยีราฟแคะนะครับ ยีราฟแคะยังไงนะครับ ตัวนี้ใส่แม็กขอบ สิบแปด นะครับ ที อี สามเจ็ด ก้านตรงยอดแดงนะครับ เป็นแม็กยอดนิยมตอนนี้เลยนะครับ พร้อมกับยาง สองห้าห้าทับห้าสิบห้า นะครับ สวยงามครับ แถมด้วยการโหลดหน้านะครับ สอง หลัง สาม เข้าไปนะครับ นะครับ สวยงามครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาชมภายในกันนะครับ อยากจะบอกว่า สี่ ประตูตัวใหม่ของเรารุ่นนี้นะครับ ภายในกว้างขวางกว่าเดิมนะครับ ภายในกว้างขวางกว่าเดิม ภายในออกแบบลวดลายสวย เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับ โอเค ลองชมได้นะครับ รุ่นนี้สำหรับโปรโมชั่น รุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S ของเรารุ่นนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง เก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ เก้าพัน บาทนะครับ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เพิ่มการคุ้มครองเข้าไปให้อีกนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เรายังให้ลูกค้าขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับสำหรับรุ่นตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ จองรถไม่ว่าจะเป็นทางหน้าโชว์รูมนะครับ หรือว่าเป็นจองออนไลน์ทางเพจตั้มอีสุ by อีสุเสนานะครับ ลุ้นรับทองคำนะครับ หนึ่งสลึง สิบสี่ รางวัลไปเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อมาหาตั้มอีซูบายอีซูเสนาหรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หก สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้ตั้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ จองจบรับรถเลย สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับในรุ่นของ Cab โฟร์นะฮะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะฮะตัว S นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับนี่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้นะฮะคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะฮะในการเสื้อนะครับลุ้นรับที่ได้เสื้อนะฮะของคุณหนุ่ยคุณเปิดแล้วก็คุณพีทแล้วก็ยังได้ทองคำนะฮะช่วงท้ายแล้วนะครับผมต้องบอกงี้ว่าช่วงท้ายแล้วนะครับยิ่งกดไลค์ยิ่งกดแชร์นะครับคุณจะทำให้คุณมีสิทธิ์ในการลุ้นของรางวัลเรามากขึ้นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา random กันเลยไหม
ได้ครับ
นะครับ
คนแรกนะครับที่จะได้เสื้อผมนะครับเดี๋ยวซุ่มก่อนซุ่มก่อน
อ่าทำการสุ่มเรียบร้อย
ผู้โชคดีที่ได้เสื้อทีม ISUZU SUPHAN Sport นะครับ
เอาเสื้อก่อนใช่ไหมฮะ อ่าเสื้อก่อน เสื้อหรือทองทองก่อนนะครับทองก่อนอ่าทองนะครับเป็นทองคำนะฮะท่านแรกที่ได้ทองคำนะครับ เป็นคุณ
ธัญญเจริญ ท็อป
ดีสอนป่ะ
ดิสอน
อ่าคุณธัญญเจริญท็อปดีสอนนะครับ อันนี้คือได้ทองคำไปนะฮะแล้วก็ท่านที่สองที่ได้เสื้อนะฮะเสื้อของคุณหนุ่ยนะครับเสื้อของคุณหนุ่ยนะฮะเป็นคุณ อ่าทำแรนดอมแล้วคุณหนุ่ยจับเรียบร้อยกดเรียบร้อยฮะ
คุณดวงเดือนแช่มช้อยครับ
คุณดวงเดือนแช่มช้อยนะฮะและท่านสุดท้ายที่ได้เสื้อคุณพีทนะครับอ่ะแรนดอมเลย
ตึ๊ด
คึกยัง
ยัง
มาแล้ว ยังอ้าวโอเค เป็นคุณ
เสมาเฉลิมสุข
คุณเสมาเฉลิมสุขนะฮะอ่านี่ก็เป็นทั้งสามท่านที่ได้นะครับ ทองคำนะฮะจากเราไปแล้วก็เสื้อคุณหลุยคุณเป๋อนะฮะแล้วก็คุณพีทนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะฮะ เราจะจับรางวัลนะฮะเราจะจับรางวัลคลิปนี้นะผมต้องบอกนะจับรางวัลคลิปนี้นะฮะในวันพรุ่งนี้ซึ่งพรุ่งนี้เราจะไปกันที่นะครับบริษัทอยุธยาอีซูซุเซลสำนักงานใหญ่นะฮะบางปะอินนะครับเราไปเจอกันที่นู่นนะฮะเวลาเดิมครับ เที่ยงโมงเที่ยงตรง <laughs> เที่ยงตรงนะฮะเจอที่นู่นแน่นอนสำหรับวันนี้ครับเราทั้งสี่ท่านนะฮะล่ำลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ
จองรถ Isuzu ทางออนไลน์ ง่ายแค่คลิก สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ดูข้อมูลและสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook และ ไลน์ ISUZU SUPHAN หรือ Facebook และ ไลน์ อยุธยา Isuzu Sale และที่ปรึกษาการขาย สอง โอนเงินจองส่งหลักฐานทางออนไลน์ ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาเซ็นถึงบ้าน รอเคสอนุมัติ สาม รอรับรถ Isuzu ป้ายแดงได้ที่บ้าน
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก